รอบนี้ขอเอาใจคนที่ชอบเกมในสไตล์เอาชีวิตรอด แถมยังเป็นเกมสไตล์อินดี้ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานของ HP Lovecraft ที่ถูกหยิบมารังสรรค์ได้อย่างน่าสนใจเลยค่ะ กับเกมที่มีชื่อว่า Dead Static Drive นับว่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดในสไตล์เขย่าขวัญที่ทำออกมาในธีมบรรยากาศในยุค 80 ที่ตัวเกมได้นำเสนอมุมมองด้านบนจากแนวเกมของ GTA ผสมผสานได้อย่างลงตัวอยู่ค่ะ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้มาออกเดินทางในโลกที่ล่มสลาย รายล้อมไปด้วยเหล่าความวุ่นวายและความสิ้นหวัง ซึ่งทางผู้เล่นจะต้องพึ่งพาทักษะในการเอาตัวรอด พยายามหาหนทางในการยื้อชีวิตของตนเองให้อยู่รอดให้ได้นานมากที่สุด แล้วก็เกมนี้ทางผู้เล่นจะได้พบเจอกับสัตว์ประหลาดที่คอยดาหน้ามาฆ่าชีวิตเรา รวมไปถึงเหล่าผู้คนมากหน้าหลายตาที่บางคนจะมาพร้อมกับมิตรภาพ และบางคนอาจจะมาหาผลประโยชน์หรือมาทรยศเราก็เป็นได้ค่ะสำหรับเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้สนุกไปกับการต่อสู้ พร้อมสร้างปราการป้องกันตนเองตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเอาตัวรอด หรือว่าเราจะออกเดินทางไปตามท้องถนน หลบหนีจากภัยอันตรายไปค้นหาสถานที่แห่งใหม่ก็ทำได้เช่นกัน แถมตัวเกมนี้ยังใช้ Unreal Engine ในการพัฒนาเกมได้อย่างดูดีอีกด้วยนะ งานนี้ใครที่ชอบเกมในสไตล์นี้มารอติดตามกันได้ ตัวเกมจะวางจำหน่ายให้เล่นบน PC แล้วก็ Mac สามารถติดตามได้ใน Steam ยังไม่พอตัวเกมนี้ก็มีแผนว่าจะวางจำหน่ายบนเครื่องเล่นอื่นอย่าง PlayStation 4 แล้วก็ Xbox One แต่ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่ายอาจจะต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปแนะนำเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย และถ้าอยากดูคลิปมาใหม่ก็ไปกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้ที่ช่อง VisualGamerTH กันได้เลยค่ะ เราจะมาอัปเดตเกมสนุกให้คุณได้รู้จักกันอย่างต่อเนื่องเลยนะ